ตอนนี้เราเจอสินค้าไทยอีกอย่างหนึ่งค่ะอ่าอันนี้สินค้าไทยสองอย่างแล้วนะคะ ที่เราเจอตอนนี้นะคะสองอย่างแล้ว ข้างล่างคือจะเป็น เอ็ม ร้อย อ่า เอ็ม ร้อย แล้วก็อันนี้ Lady นะคะ โอ้ อันนี้สินค้าไทยนะคะสาม สามแถวนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ใหม่สุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมนะคะพาเด็กๆของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงแม่ของน้องคำพองนะคะ แล้วก็รวมถึงน้องคำพองนะคะตากล้องของเรานะคะ วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ ห้างนะคะและสถานที่แห่งแรกของในเมืองท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพาเด็กๆนะคะ แล้วก็แม่ของน้องคำพองมาด้วยนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยว กับกล้องให้พี่ เอฟ ซี ดูหน่อยนะคะ นี่อันนี้คือลักษณะนะคะห้างนะคะ หน้าห้างของทางฝั่งท่าขี้เหล็กเรานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นห้างแห่งแรกนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ก็เป็นแห่งแรกแล้วก็ที่แรกเลย แล้วก็เราก็เลยอยากจะมาลองเที่ยวดูนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ นี่หน้าห้างก็ดูหรูหราอยู่นะคะ ทุกคนโอเคอยู่นะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ น้องหอมเองก็ยังไม่เคยมาเพิ่งมาวันนี้นะคะ แล้วก็บนฟุตบาทหรือเปล่าเขาเรียกงี้หรือเปล่าเนาะตรงพื้นเขาก็ เอ่อทำไว้อย่างดูหรูๆเลยนะคะ และสถานที่นะคะก็ชื่อว่าหงหลงนะคะเอ้ยไม่ใช่ หงเชงหงเชงนะคะหงเชงนะคะอ่าชื่อห้างหงเชงนะคะเพราะว่าเจ้าของนะคะเจ้าของสถานที่นี้จะเป็นคนจีนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คืออ่ามันจะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาพม่าอย่างเดียวนะคะอ่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้เข้าข้างในนะคะ อยู่แค่ข้างนอกตรงนี้แอร์นี่คือเย็นฉ่ำเลยนะคะ เพราะว่าเขาเปิดประตูต้อนรับเลยนะคะแอร์ก็เลยเย็นเลยนะคะ โอ้โห ดูหรูอยู่นะ ดูซิเราจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าไปชมข้างในว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันเอ่อยังไงอะจะแตกต่างจากห้างที่เราเคยไปไหมนะคะ ส่วนใหญ่เราก็คือเคยไปที่เชียงรายนะคะ ห้างเชียงรายนะคะ แต่วันนี้เรามาห้างในพม่านะคะ ที่อยู่ในท่าขี้เหล็กนั่นเองอ่ะให้น้องฮองพองให้ดูหน่อย ให้ดูวิวหน่อยนะคะ อันนี้คือจะเป็นทางเข้าหน้าประตูเลยนะคะ มีบันไดเลื่อนนะคะ บันไดเลื่อน ทั้งหมดไม่รู้มีกี่ชั้นนะคะ ลองนับดู อันนี้ชั้นแรก ชั้นที่สอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ห้า ห้าชั้น ทั้งหมดมีอยู่ห้าชั้นนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูอย่างหรูเลยนะคะ แต่มันมีแต่ภาษาจีนนะคะ เราน่าจะอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ ยังไม่มีอะไรนะคะ โอ้บอกเลยสถานที่กว้างเหมือนกันนะคะ ข้างๆจะมีร้านขายมือถือนะคะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายเพชรนะคะ เป็นทองแล้วก็เพชรพลอยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าว้าวเลยนะคะ ต้องลองเดินขึ้นไปข้างบนว่ามันมีอะไรขายบ้างนะคะ อ่า น้องคำพองทักทายกล้องหน่อย เอน้องคำพองนะคะตากล้องของเรานั่นเองวันนี้ก็พาคุณแม่น้องคำพองมาด้วยนะคะเนื่องจากยังไม่เคยอ่าเข้าในเมืองนะคะก็เลยต้องพามานะคะอ่ะ <laughs> เดี๋ยว แล้วไปต้องตื่นเต้นตื่นเต้นไหมเออตื่นเต้นนะ <laughs> อ่าวันนี้ น้ำน้ำไปต้องบอกขึ้นขึ้นไหนนี่หมออ่ะ
น้องทางขาก็มัน
<laughs> คือคุณแม่น้องคำพองจะขึ้นได้ไหมนะคะจะขึ้นเป็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าคนที่ไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อนเลยก็คือขึ้นไม่เป็นเลยก็มีนะคะจริงๆอ่ะมาเดี๋ยวจะไปสอน จะไปสอนขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นเป็นไหมนี่อ่ะพี่หอมสอนหน่อยอ่ะพี่หอมไปก่อนเลยอ่ะเอาขายื่นมา เหยียบบักมันเหยียบโอเค มา น้องคำพองตื่นเต้นนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนครั้งแรกนะคะเออเสียวเสียว คุณแม่น้องคำพองตื่นเต้นนะคะหน้าแดงเลยเพราะว่าเนื่องจากยังไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อนนะคะก็เสียวๆอยู่นะคะถ้าขึ้นไม่เป็นนะคะอาจจะชะเง้ยหลังได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเราขึ้นมาชั้นหนึ่งนะคะชั้นชั้นแรกแล้วก็ชั้นสองเนาะตอนนี้เราจะไปเดินซื้อของนะคะเพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่เขาขายพวกเอ่ออะไรอะพวกของกินแล้วก็ของใช้ในบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
เล็กก็มี
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าเขาเรียกอย่างนี้ไหมนะคะมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในมา นี่อันนี้ประตูทางเข้าเลย นี่ประตูทางเข้านะคะก็จะเป็นส่วนโซโซนของพวกอ่าผักสดนะคะมีหอมแดงอันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะโอ้ไส้กรอกอะไรใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มากเลย อันนี้คือหัวอะไรไม่รู้อ่ะ ส่วนใหญ่นะคะของนี่คือจะมาจากจีนแหละเพราะว่าเจ้าของห้างตรงนี้นะคะเป็นคนจีนนั่นเองแล้วก็พวกสินค้านะคะต่างๆนานาเขาก็จะเขียนด้วยอ่าภาษาจีนคือบอกเลยว่าสินค้าแต่ละอย่างเราแทบไม่รู้ชื่อเลยเพราะว่ามันมันมีแต่ภาษาจีนนะคะมาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้คือหัวอะไรอ่ะ มันเหรอ ไม่ใช่มันสำปะหลังไม่ใช่ เนี่ยขึ้นราแล้วน่ะ คืออะไรก็ไม่รู้ นะ โอ้ฟักเขียวน่าจะขายดีเลยแหละเหลือแค่สองลูกเองนะคะ มา อ่ามาโซนนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะดูไส้กรอกต่างๆนานา เก้าสิบห้าบาทโอ้ไม่เอาลูกมันใหญ่เกินไป มากมากกับหูตัวกันนะ นี่นะคะไส้กรอกต่างๆนานาราคาก็มีติดไว้เลยนะคะแต่ว่าไส้กรอกรสชาติอะไรยังไงเราไม่เคยกินนะคะก็ไม่รู้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้มันราคาเจ็ดสิบห้าบาทนี่ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าตาไม่รู้ว่ามันกินแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ดู วันอันนี้วันผลิตหรือว่าวันหมดอายุกันแน่เนี่ย วันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบห้า วันหมดอายุหรือว่าวันวันผลิตไม่แน่ใจอ่ะ แต่ดูแล้วน่ากินอยู่นะ เจ็ดสิบห้าบาทอะแท่งนี้ ลองไปกินแล้วกัน ดูเหมือนน่ากินนะ โอ้โห ดูน้ำส้ม ขวดนี้ ขวดมันก็แปลกดีนะคะ ดูขวดใหญ่มาก
ผลหน่อยก็ไม่เหลือพุ่น
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอะไรอะ น้ำแปลกๆเนาะ บอกเลยว่าถ้าใครที่อยากเห็นของกินแปลกๆที่มาจากจีนนะคะ ต้องมาที่นี่อย่างเดียว เพราะว่าของมันแปลกจริง แล้วก็ไม่มีภาษาไทยแม้แต่ตัวเดียว ภาษาพม่าก็ไม่มี มีแต่ภาษาจีนนะคะ อันนี้เป็นนมเหรอ นมถั่วหรือเปล่า มาดูใกล้ๆหน่อย เนี่ย น่าจะเป็นนมถั่วเนาะ เพราะว่าเห็นเป็นถั่ว เนี่ย น่าจะเป็นนม อันนี้ก็มาจากจีนเนี่ย เขาเรียกอะไรกระทิงแดงใช่ไหม กระป๋องละสามสิบบาท โอ้ อันนี้สวยมาก สวยมากผักกาดขาวนะคะ โซนนี้ทั้งหมดก็คือจะเป็นโซนผักสดเลยแหละนะคะ คืออะไรอ่ะ
อันมะเขือเทศยักษ์
อืม เอามาดูนี่หน่อยพ้อง อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นแท่งสีขาวๆ แล้วก็แข็งแข็ง แข็ง
ต๊อกบกอีนั่นไง
คืออะไรต๊อกบกอีแปลว่าอะไร
เขาเอาขายอย่างนี้เลยเหรอ
เหรอ กินกับซอสเหรอ หน่อไม้ ไม่รู้จักอ่ะ ชื่อมันก็จะติดตรงนี้แหละ แต่ว่าเราอ่านไม่ออกในภาษาจีนนะคะ มัน อันนี้ แล้วนี่เลือดเหรอ ใช่ไหม หรือว่าช็อกโกแลตเหรอ เป็นเลือดหรือช็อกโกแลตอ่ะ มันนิ่มๆ นิ่มๆ ดำๆ เออ มีแต่ของแปลกๆจริงๆนะคะ โอ้ หน่อไร่ หน่อ หน่อไร่ดอง
พี่ปุ้ยหันองุ่นอันชีจีนโบแล้วก็มันใหญ่ๆ
อ๋อ อันนี้จะเป็นโซนผลไม้ โซนผักสดเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกไก่หมูนะคะ ของแช่แข็งนะคะ ปลาหมึก มีหอย โอ้ เยอะแยะเลย อ่ะ ตอนนี้เราจะออกโซนคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าของเรานะคะ ด้านหน้าของเราคือจะเป็นสินค้าของที่ใช้ในครัวแล้วก็ใช้ในบ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันค่ะ โอ้โห น้ำมัน น้ำมันราคาสองร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะ ดูแค่นี้เองนะคะ อ่า น้ำมันอะไรไม่รู้ น้ำมันถั่ว อืม น่าจะมาจากจีนแหละเนาะ โอ้โห ข้างหน้าของเราอีก อันนี้ก็คือน้ำมันเหรอ ทำไมมันดำปิ๊ดปีอย่างเงี้ย น้ำมันเครื่องหรือเปล่าเนี่ย ดำปิ๊ดปีเลย ราคาสามร้อยสิบแปดบาทนะคะ โอ้โห ข้างหน้ามีถังยักษ์อีก โอ้โห ถังยักษ์ น้ำมันถั่ว โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้ำมันถั่ว ยี่สิบลิตรหรือเปล่าเนาะ น่าจะยี่สิบลิตรนะ มาเดี๋ยวเรามาทางนี้ และนี่ก็คือจะเป็นข้าวสาร โอ้โห มีข้าวสารกองขายแบบนี้ด้วยนะคะ ดู กิโลละยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ ข้าวสวยอ่ะ มัน มันเป็นข้าวสายพันธุ์เดียวกันไหม หรือว่าไม่ใช่นะคะ ทางดีก็นอนไปเนาะ เม็ดมันยาวอร่อยเหนียว โอ้ตรงนี้จะเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่ง ข้าวมันไม่เหมือนกันอ่ะ เอามาดูใกล้ๆหน่อย ให้ดูใกล้ๆหน่อย ดูข้าวสารเขาสวยมาก มัน มันเป็นข้าว ข้าวหอมมะลิหรือเปล่านะคะ เม็ดสวยมาก ลองดมดู อืม หอม เฮ้ย มันสวยมากเลยอ่ะ เม็ดข้าว มันไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยอะไรเลย มันแบบเป็นเม็ดเต็มๆเลยนะคะ สวย เม็ดถั่วต่างๆนะคะ เอามาดูใกล้ๆหน่อย แต่เราอ่านชื่อมันไม่ออกแหละ แต่มันมีถั่วอะไรบ้างนะคะ ดู ถั่วทุกชนิดเลยนะคะ มีหลากหลายเลย ถั่วอะไรไม่รู้สีดำๆ อันนี้เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ราคาหกร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโล
มาดูของกิน
อืม นี่มีถั่วต่างๆนะคะ ถั่วอันนี้ก็มี อันนี้คือถั่วอะไรอ่ะ หนอ มันแปลกๆดีอ่ะ ไม่ใช่ ดูเหมือน ดูเหมือนไม่ใช่นะ แล้วเนี่ยถั่วอะไรอ่ะ โอ้หอมมาก กลิ่นหอม อ๋อ อันนี้พวกมีขนมแบบนี้ด้วย
อันนี้
โอ้โห มีขนมแบบ เอ่อ คีบแล้วก็ไปชั่งด้วยนะคะ มีแบบนี้ด้วย ช็อกโกแลต โอ้โห
พ่อก็มี
แปลกมาก
พ่อ
ว้าว เด็กๆของเราตื่นเต้นมากนะคะเด้อ
พ่อเหมือนคุณลิ้นก็เถอะ
เออ เหมือนถั่วดินเนี่ย เอ่อ น้องเหมยอ้อมบอกว่าเหมือนถั่วดินและอันนี้คือแป้งอะไรไม่รู้นะคะ ราคา ยี่สิบหกบาท คือแป้งมันมีหลายสีเลยอ่ะ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสีอะไรอ่ะ
รับ
สีดำๆแดงๆ มันคือแป้งแหละ แป้งอะไรไม่รู้ ราคาก็ต่างกันด้วยนะคะ อ๋อ นั่นเป็นแป้งสีเหลือง สีเหลืองก็มี เออ แป้งอะไรก็ไม่รู้ แล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะ มาดูซิ ข้าวต้มเหรอ โจ๊กเหรอ ใช่ไหม ดูเหมือน เหมือนเป็นโจ๊กเนาะ เหมือนจะต้องไปผสมกับน้ำอะไรพวกนี้ดู
ถั่ว
อืม โอ้ ของมันแปลกเยอะมาก ดู อันนี้ก็เช่นกัน ของมันแปลกๆอ่ะ แต่มันดูน่ากินอยู่นะ แต่ละ แต่ละชิ้น แต่ละอันที่วางตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยสักอันหนึ่งนะคะ ต่างกันหมดเลย ไม่เหมือนกันสักอันหนึ่ง และอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ กาแฟเหรอ ใช่ไหม กาแฟเหรอ เออ มันแปลกดีนะ
น่าสงสาร
อืมอืมถ้าเราอยากเห็นของแปลกต้องมาที่นี่แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เจอขนมอะไรอีกเนี่ย เด้อ เด้อ มันเป็นแผ่น วงกลม เป็นแผ่นวงกลม โอ้อันนี้เป็น น่าจะเป็นรสเอ่อ ฟักทองเนาะ โอ้มีแต่ขนมทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้แต่อันนี้เละเลยอ่ะดู ยังเอามาขายอีกเหรอ <laughs> แต่เขาขายชิ้นละเท่าเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ราคาไม่ติดไว้นะคะ
ทางนี้ก็มี
สามร้อยเหรอ
นั่นน่ะ
สามร้อยบาทเหรอ
นั่นน่ะ
เลือกได้หมดสามร้อยบาทอย่างนี้เหรอนี่ฮะ โอ้โห ของเยอะมาก เดี๋ยวเราลองถามพี่เขาดูก่อนว่า ราคามันเท่าไหร่ แต่ละอย่างคือไม่ได้ติดราคาไว้ แต่ว่าติดเฉพาะข้างบนนี้ตัวเดียวนะคะ คือจะต้องเลือกแล้วก็ไปชั่งหรือว่า เอ่อ นับเป็นชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องถามเขาดูเนาะ โก ไอ้ดาเลไปโลยาวน่ะแหละ
အဲ့ဒါကီလိုနဲ့ပါဗျ
อ๋อ กิโลในเชงไม่มาอ๋อล่ะ
ဟုတ်တယ်ဗျ
อ๋อ แต่เจ้าซีโอจี้เนี่ยไปมาแล้ว
ဟိုကြိုက် တာယူလို့ရပါ
อ๋อเราตีตีโป่งแทบอะเนาะ
ကီလို ဟုတ်တယ်ဗျ
อ๋อเอา โต๊ะยานะเซงาปะตะกิโล
ဟုတ်တယ်ဗျ
อ๋อปะเล่าเลยยามาล่ะปะเล่าอยู่ๆยาเนาะ
ဟုတ်တယ်ဗျ ဟုတ်ရပါဗျ ကိုကဘယ်လောက်ယူချင်တော့ယူလို့ရပါဗျ
อืม โอเค เจสุบา อ๋อเขาบอกว่าขายเป็นกิโล จริงๆด้วย นับเป็นกิโล เราอยากได้เท่าไหร่ก็ได้ อ่ะ ลองเอามา อ่ะอ่ะ อันนี้โซนเฉพาะกองนี้นะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราก็เลือกเอา อันนี้คืออะไรไม่รู้ นิ่มๆ ต้องลอง
กินแม่
เอาไหมอ้อมลูก อ้อมมาเอาอะไรมา อืม โอเค ใส่ อะไรบ้างอะ แต่มันเป็นของจีนอะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยากให้กินสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเราอ่านไม่ออกไง <laughs> อ่ะ โอเค ใส่ เดี๋ยวลูกราคาไม่เท่ากัน เราต้องเอาทีละกอง แล้วอย่างเงี้ย แต่ราคาแต่ละอย่างมันก็ไม่เท่ากัน แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราเอามาจากกองไหนนะคะ เออ ไป แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้าง
เจลลี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อันนี้ราคาร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ต้องชั่งเอา โอเค เจลลี่ เยลลี่ปีโป้นี่แหละเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายเขา <laughs> ช้อมซะเพลินเลยนะคะ เพราะว่าลูก เดี๋ยวอร่อย อร่อยยังไม่รู้เลยเนี่ย เอา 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 ทำไมเอาเยอะขนาดนั้น เอาอย่างละหนึ่งอันก็พอลูก อย่างละหนึ่งอัน อืม อย่างละหนึ่งอันก็พอ โห ราคา กองนี้นี่ยิ่งไปใหญ่เลย ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท กองนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ่ะ สามารถรวมกันได้ ดูอันนี้น่ารักมาก จิ๋วจิ๋ว อ่ะใส่ ราคาเท่ากันใส่เลย อืม โอเคใส่ เดี๋ยวถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็เอาซูสองคนไว้แกเนอ เดี๋ยวนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันมีข้าวอยู่ข้างในด้วย มีข้าวอ่ะ เป็นข้าวเลยอ่ะ ข้าวสารเลยอ่ะ ข้าวต้มเหรอ ต้องลอง เพราะของมันแปลกต้องลอง โอเค ราคาเท่ากัน สามร้อยยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้ผงๆนี้ไปเดี๋ยวมันคืออะไร เนี่ย อันนี้ก็คือผงๆมาดูดิ ดูใกล้ๆหน่อยพ้อง เนี่ย มันคืออะไร มันคือของกินหรือว่าอาหารเช้า มันโจ๊ก หรือว่ามันคืออะไรกันแน่ เนาะ งงมาก
ก็ใส่น้ำแล้วก็มันละลายไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แล้วนี่ก็เป็นผง ดู อืม เป็นผงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้กีวี ผงกีวี รู้สึกว่าน่าจะไปใส่กับน้ำแล้วก็เหมือนมันน่าจะอืดขึ้นมาเลยเนาะ เหมือนมันจะอืดแล้วก็พองตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูน่าจะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ อันนี้คือ อ๋อ นมถั่วไม่ใช่ น้ำมันถั่ว อันนี้มาจากทางฝั่งไทย นี่ มาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ตั้งแต่เดินมาเมื่อกี้ยังไม่เคย ยังไม่เห็นสินค้าไทยสักอย่าง แต่เห็นเพิ่งเห็นสินค้านี้นะคะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ นี่มีอันนี้แหละที่เห็นเป็นภาษาไทย เดินมาตั้งนานไม่เห็นมีภาษาไทยสักตัวเลยสินค้านะคะ อ๋อ อันนี้ก็มี น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันกุ๊กนะคะ กุ๊ก
ที่หนูเห็นตรงนั้นเก้าร้อยห้าสิบอะเอลี่
อ๋อ อันนี้ก็ของไทยนะคะ ราคาสามร้อยสิบบาท แล้วพวกนี้คืออะไรอะ ดำปิ๊ปีซอสเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นซอส เออ ซอส พวกปรุง ปรุงเครื่อง ปรุงรสอะไรพวกนี้ ระวังลูกระวัง เจ็ดสิบเก้าบาท ห้าสิบห้าบาท มันคืออะไรอ่ะ ต้องไปทำกินยังไงนะคะ ไม่รู้เลย น้ำมันหอยก็ไม่ใช่ มันแปลกตรงที่เราอ่านไม่ออกนี่แหละ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันกินยังไง ทำยังไงถึงจะกินได้ งง เลย <laughs> โอ้
สองโต๊ะ
สาหร่ายใหญ่
แปดสิบบาท
ราคาแปดสิบบาท โอ้ หนักอยู่ เอ้ย ไม่ใช่สาหร่าย ไม่ใช่ มันไม่ใช่สาหร่าย มันคือ อ่า อะไรอ่ะ เหนียวเหนียวนุ่มๆที่มันเผ็ดๆนั่นน่ะ
ชาเขียว
โอ้
ชาเขียว
โอ้โห ของแปลกๆทั้งนั้นเลย แนะนำเลยนะคะ ใครอยู่ในท่าขี้เหล็กสามารถมาเดินเที่ยวได้ เพราะว่าอยากเห็นของแปลกๆนะคะ บางคนนี่คือไม่ได้เดินซื้อของหรอก มาเดินชม เดิน เดินชมสินค้ามันแปลกดี
ด้วยนั่นน่ะด้วย แปดสิบบาท
อู้ แปดสิบบาทเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ มาดูใกล้ๆหน่อย อ๋อ หนังหมู
นั่นน่ะ
หนังหมู
นั่นน่ะ
มันเป็นหนังหมู
นั่นน่ะ
เออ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  โอ้ ของแปลกเยอะมาก อันที่เสียบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอีกอ่ะ กล้วยเหรอ ดูเหมือนกล้วยนะ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ ดูเหมือนกล้วยนะ ฮะ ไม่ใช่เหรอ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ของแปลกเยอะมาก โอ้โห อันนี้ปากเป็ด ปากเป็ดมาเป็นหัวเลย นี่ ลูกกระตา จมูกปากอยู่ตรงนี้เลย โห ของเยอะจริงๆเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเดินแค่ชั้นแรกชั้นเดียวนะคะ ตอนนี้เวลาปาไปสองทุ่มแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ดูสิ อันนี้คือเป็นก้อนๆอะไรอีกอะ ก้อนๆพริกมาล่าเหรอ เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนซุปไก่อย่างนี้เหรอเนาะ เหมือนน่าจะเอาไปต้มอะ ไปเลยละลายในน้ำอย่างเงี้ย ตอนนี้เราเจอสินค้าไทยอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่สินค้าไทยก็คือ ระวังลูกระวังแตก เอ่อ กระทิงแดงนะคะ เป็นของไทยนะคะ อ่า อันนี้สินค้าไทยสองอย่างแล้วนะคะ ที่เราเจอตอนนี้นะคะ สองอย่างแล้ว ข้างล่างคือจะเป็น เอ็ม ร้อย อ่า เอ็ม ร้อย แล้วก็อันนี้ Lady นะคะ โอ้ อันนี้สินค้าไทยนะคะ สาม สามแถวนี้ อ๋อ น้ำซีวิต นี่ ซีวิตก็ของไทย
นั่นน่ะมักนั่นที่นี่มักเออ
อันนี้โสม โอ้ โสมก็ของไทย โอ้ บอกเลยว่าแถวนี้คือของไทยหมดเลย เนี่ยสีแดงๆนี่ก็คือโสม อืม ของไทย ราคาขวดละสิบบาท สิบห้าบาทนะคะ ว้าว ขนมอะไรยาวขนาดนี้เนี่ย
ใหญ่ๆตานั่นน่ะสีข้าวตรงนี้
ดูโอ้ มีแต่ละอย่างรสชาติ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศ อันนี้จะเป็นเนื้อ อ้อ โอ้โห แล้วราคามันเท่าไหร่เนี่ย เขาติดไว้ตรงไหน
อะไร
มันยาวมาก ดู เท่าเอวเลยอะ
โอ้แม่
ความสูงของมันเท่าเอวเลย
แม่เท่านี้
ไอ้ดูในกล้องไอ้ดูในกล้อง ดู ความสูงเท่าน้องเหมย น้องเหมยอ้อมเลยนะคะ อยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ตอนเนี้ย เราจะหา เราจะรู้ได้ยังไงว่าราคามันเท่าไหร่ อยากซื้ออ่ะ เพราะมัน เพราะมันเป็นคล้ายๆเหมือนขนมเลนะคะ เหมือนขนมเล ต้องไปหาดูราคาก่อน ไม่ใช่ว่าหยิบไปมั่วซั่วแล้วก็เดี๋ยวไปคิดตังค์ไม่มีตังค์จ่ายนะคะ
สีส้มก็มี
<laughs> อาโก ไอ้ดาบัลเล่าแหละ ชิเซ อ๋อ เขาบอกว่าแปดสิบบาท ลองเอาไหม ลองสักอันหนึ่งดีกว่า เอาลูกจะเอารส รสไหน แปดสิบบาทอะพี่เขาบอก
ไหน
เราต้องลองกินดู
ใส่นี่
แปดสิบบาท ลองดู แปดสิบบาทนะ <laughs> ไป โห ข้างบนนี่ไม่รู้ว่ามีอะไร ข้างบนนี่คือเสียงดังเลยนะคะ มีอะไรไม่รู้ ดูน่าตื่นตาตื่นใจเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ เพราะว่าเป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ เราจะต้องใช้เวลาในการเดินทางกว่าจะไปถึงบ้านอีกนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ กลับบ้านเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เรามากันเองโดยที่ไม่มีพี่พลนะคะ เราต้องขับขับรถกลับบ้านเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วดีกว่า วันนี้เรามามาได้แค่ชั้นเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอวันข้างหน้าอีกแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ สี่ชั้นยังรอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังวันหน้าอีกแล้วกัน วันนี้มาชั้นเดียวพอนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วก็บ้านน้องหอมก็ไกลนะคะ ไกลจากเอ่อท่าขี้เหล็กนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่ากิโลนะคะ ใช้เวลาในการขับรถก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนิดนึงนะคะ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววันหน้าเรามาเช้ากว่านี้ มาให้เร็วกว่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาออกจากบ้านมาก็ประมาณสี่โมงแล้วนะคะ ก็กว่าจะมาถึงนี่อีกนะคะ แล้วก็มาช็อปแค่ชั้นเดียว คือบอกเลยว่ามืด <laughs> เอากลับกล้องให้ดูหน่อย ดูข้างหน้ารถเต็มเลย คนมาเที่ยวกันเยอะนะคะ แล้วก็มืดไม่มืดดูแค่นี้ก็พอรู้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหอมนะคะ แล้วก็รวมถึงแม่น้องคำพองนะคะ แล้วก็เด็กๆ ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันก่อน แล้วก็ฝนก็มาด้วยนะคะ เราจะกลับบ้านกันก่อนนะคะ และสำหรับคลิปนี้ไว้ขอฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ น้องหอมสัญญาว่าในครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะคะ เหลืออีกสี่ชั้นที่ยังรอเราอยู่นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย